สวัสดีค่ะ พบกับปูเป้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะปูเป้ก็คือจะมีทริคนะคะ แล้วก็มีเป็นการเรียนรู้การเรียนการสอนนะคะของโค้ชนนท์มาฝากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็จะมีหัวข้อนะคะ วิธีการเปลี่ยนโลโก้บนเว็บไซต์นะคะ เปลี่ยนอย่างไรนะคะ ก็รวมไปถึงวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังเปลี่ยนพื้นหลังไม่เป็นนะ และก็วิธีนะคะการใช้ QR code นะคะแบบไลน์การเปลี่ยน QR code ด้วยค่ะนะถ้าไงนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังวิธีการทำงานกับโค้ชนนท์กันเลยค่ะ
ต่อไป ที่จะทำให้คุณเป็นของคุณโดยเฉพาะนะครับ โอ้ตรงนี้ครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ครับ นี่ถ้าเป็นโลโก้นี้คือโลโก้ของ I am system นะถ้าคุณอยากต้องการว่าตัวนี้เป็นเว็บไซต์ของคุณโดยเฉพาะเลยนะครับ เหมือนพี่ชัยวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้รูปของพี่ชัยวัฒน์แล้วกันนะครับ อันดับแรกคุณมาเปลี่ยนตรงที่โลโก้ครับ เข้ามาปุ๊บเหมือนกันครับเลือกไฟล์ครับ อันนี้ผมขออนุญาต ใช้ไฟล์ของพี่ชัยวัฒน์นะครับทำเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะ ดังนั้นใครที่ไม่เรียนทำรูปกับผมเนี่ยพลาดเลยนะครับเนี่ยทำเรียบร้อยแล้วก็คลิกติ๊กถูกครับโหลดมาติ๊กถูกครับผม เป็นไงครับ เป็นโลโก้ของพี่ชัยแล้ว แล้วพี่ดูว่าอุ้ยโลโก้นี่มันเล็กไป เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ครับ นี่ครับกดมาแล้วเพิ่มขนาดนี้ครับ จาก 35 ครับ เปลี่ยนเป็น 50 พอเหมาะไหมเนี่ยใหญ่เข้ามาแล้ว แล้วกด save ครับ ใส่เป็น GIF ได้ครับ ใส่ได้ เราใส่ทั้งเป็น JPEG ได้ใส่เป็น GIF ได้ครับ ก่อนหน้านี้มันใส่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ใส่ได้แล้วนะครับเราพัฒนาตาม ของเรา แล้วผม preview ดูครับ เห็นไหมเป็นรูปหน้าโลโก้ของเราเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เช่นเดียวกัน ไม่อยากได้โลโก้ตัวนี้เป็นของบริษัทแม่ อยากเป็นของเรา ต่อไป คุณสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ ให้เป็นสีเฉพาะของเว็บไซต์คุณครับ ไปที่เปลี่ยนคือตัวนี้ครับไม้กระทาครับผม ไม้กระทา ไล่สี ตัวนี้อยากเปลี่ยนสีอะไรครับ เป็นสีชมพูแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนพื้นหลังเหมือนกับอาจารย์สุเทพก็ได้นะ ตรงนี้ครับเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้ครับไปดูคลิปของอาจารย์สุเทพได้เลย นะครับ ให้มันเป็นแบบเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาหน่อยได้ครับเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวครับมันก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้คุณไปที่ไม้กระทาตรงนี้ครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนสีให้หมด ทั้งหน้านะ ครับให้เป็นสีเอกลักษณ์ของตัวเองครับชอบสีไหนสีนั้นครับ กด save ครับ ดูไปครับแล้วก็ preview ดูครับ ดูแบบมือถือสิ เป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วสดใสสวยงามครับ แค่นี้ก็เปลี่ยนจากบริษัทแม่เป็นของเราแล้วโดยเฉพาะครับเห็นไหมเป็นของเราเรียบร้อยแล้วครับ ครับไม่เหมือนใคร ครับคือ QR code ของเราครับ คือ QR code ของเราเราสามารถแก้ไขได้นะครับตรงนี้ ซึ่ง ในระบบหลังบ้านเรามันจะเขียนว่า var my picture 2ครับ ตัวนี้มัน source code กันถ้าเขียนว่า var เนี่ยเข้าใจเลยว่าเป็น source code นักเรียนในกลุ่มวันนี้ครับจะเริ่มอ่าน Q เริ่ม อ่าน source code ไปแล้ว <laughs> เริ่มเข้าใจคำว่า source code แล้วนะครับ นี่คือ source code ที่โค้ชก้องทำนะครับไอ้ var picture 2มันเอามาจากไหนทีนี้คำถามต่อไป มันเอามาจากนี่ครับกดเข้าไประบบหลังบ้านเราครับ เห็นคำว่า my tag ไหมครับหรือว่าภาษาไทยแท็กของฉันครับ นี่ครับมันออกมาจากนี่ครับ นี่ครับ หมายว่าแท็กของฉันครับ นี่อันนี้ รูปของฉันหนึ่งมันมาจาก เว็บไซต์หน้าหนึ่งนะครับ รูปของฉันสองมันไปที่เว็บไซต์หน้าสองครับ เว็บของฉันสามครับมันไปเว็บไซต์หน้าสามครับ ซึ่งเราผมเซตแค่สามหน้าเท่านั้นครับ ถ้าหน้าอื่นนี่เราใช้วิธีการแทรกรูปในเว็บนั้นๆครับแต่ในหลังบ้านเราผมมีแค่3ตัวเว็บนั้นครับ1 2 3ซึ่ง ที่เราทำอยู่เนี่ย ผมเอามาใส่2พอมาใส่เป็น2ผมก็เลยมาคลิกตรงนี้ครับ ข้อมูลของฉัน2นี่ครับนี่ครับป้าบ นี่ครับรูปของฉันครับนี่ครับแก้ไขรูปตรงนี้ครับ ใส่รูปของเราเข้าไป เลือกรูปสมมุติอยู่ตรงนี้มันเป็นรูปตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมแก้ไขให้ดูสดๆครับเลือกรูปไฟล์ครับ QR code นะครับแล้วกด บันทึกข้อมูลครับ ดูตรงนี้ครับผม refresh นะ QR code เก่านะครับจะเป็นตัวใหม่ครับ เรียบร้อยแล้ว หรือเราเข้ามาตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า edit ครับผมกด edit ตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะไปที่ หน้า my tag เลยครับ โดยอัตโนมัติครับ นี่ครับ คุณก็ไปที่ข้อมูลของชั้น2ครับ มาเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ คุณก็สามารถแก้ไขหน้านี้ได้เรียบร้อยแล้ว พอกดเซฟเดี๋ยวคุณดูนะครับ ดูนะเห็นไหมครับเป็นมือถือมันก็จะใหญ่ขึ้นครับ เป็นโน้ตบุ๊ก PC ก็จะเป็นตัวนี้ ตรงนี้ถ้าคุณมี QR code ของคุณนะครับ ใส่นะครับแต่ถ้าคุณไม่ใส่ QR code นี้มันเป็นของบริษัทนะ ที่คุณเซฟอยู่ครับมันเป็นของบริษัทเดี๋ยวผมให้ดูครับสมมติผมดูหน้าสิบแล้วกัน QR code บริษัทนะครับ นี่ครับ ครับคุณเปลี่ยน QR code ของตัวเองนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณไม่มี QR code คุณใส่เป็นรูปตัวเองก่อนก็ได้ ทุกอย่างคุณก็จะสมบูรณ์ครับ call to action จะมาหาคุณสมบูรณ์เลย คุณก็สามารถเอาหน้านี้ครับ ไปทำงานได้เลยครับ ไปทำงานได้เลย
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะกับโค้ชนนท์นะเชื่อว่าเพื่อนๆค่ะจะได้รับความรู้กันเยอะแยะเลยนะคะ การให้ความรู้เยอะๆค่ะ อันนี้คือดีนะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องลงมือทำด้วยนะคะ ปฏิบัติตามนะคะ ถึงจะได้เห็นผลจริงนะ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ โดยเฉพาะเว็บไซต์จริงๆมันง่ายมันไม่ได้ยากนะคะ แค่เราใส่ใจแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองนะ ถ้าไงเดี๋ยวปูเป้จะมีคลิปของโค้ชนนท์มาฝากอยู่นะคะ ถ้าไงก็ รอติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ